ประโยชน์และโทษของอินเทอร์เน็ต เมื่อไม่นานมานี้ คุณพ่อและคุณแม่อนุญาตให้มินนี่สามารถใช้สื่ออินเทอร์เน็ตและสื่อสังคมออนไลน์ได้ เธอจึงอดไม่ได้ที่จะแชร์เรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รู้ว่าทำอะไรที่ไหนกับใคร แชร์เลยแชร์เลย รูปที่มินนี่โพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์เป็นที่น่าสนใจของเพื่อนๆ และถูกแชร์ต่อภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว และหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้รับข้อความจากคนแปลกหน้า ซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ ทำยังไงดีเนี่ย สวัสดีค่ะคุณแม่ จ้ะลูก ลูกมีเรื่องอยากปรึกษาค่ะ มินนี่ได้รับข้อความจากสื่อออนไลน์จากคนที่ไม่รู้จัก ทำให้มินนี่รู้สึกไม่สบายใจ มินนี่ต้องทำยังไงคะคุณแม่ สื่อออนไลน์มีทั้งประโยชน์และโทษ ไม่จำเป็นต้องโพสต์เรื่องส่วนตัวลง ถ้าคนไม่รู้จักก็ไม่ต้องตอบนะลูก ค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาทำความรู้จักประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะคะ ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต หนึ่ง แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว สอง สามารถสืบค้นข้อมูลจากแหล่งต่างๆได้ สาม สามารถใช้ความบันเทิงในรูปแบบต่างๆ เช่น ฟังเพลง ดูหนัง เล่นเกม โทษของอินเทอร์เน็ต หนึ่ง ข้อมูลบางอย่างอาจไม่จริง ต้องตรวจสอบข้อมูลก่อน สอง ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจากการใช้สายตาเป็นเวลานานๆ สาม เกิดปัญหาของการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น การดาวน์โหลดเพลง